สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับโคนามิทำ archetype ใหม่ออกมานะครับ ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องมาอ่านการ์ดใหม่อีกแล้วนะครับ สวัสดีครับนี่คือการส่องการ์ดใหม่นะครับผม archetype ใหม่นะฮะชื่อ Clown Clan นะครับ Clown Clan Clown Crew อะไรสักอย่างนะฮะไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับพอดีมีการ์ดใหม่เป็น archetype ออกมา 10 ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งอ่านกันทีละใบอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจคอนเทนต์ Master Duel คอนเทนต์ yugioh ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกด sub กด Follow นะครับที่ Twitch นะฮะแล้วก็อย่าลืมสมัครเป็น Member นะครับ ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนสตรีมเมอร์นะครับผม โอเค ไม่เสียเวลานะครับ เข้าเรื่องเลยเนาะมีอยู่ 10 ใบเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ มีมอนส้ม 1 ตัวนะครับ Ritual 1ใบ Fusion 1ตัว Synchro 1ตัว Exceed 1ตัวนะครับ ไม่มี Pendulum กับ Link นะฮะน่าเสียดายนะครับ ไม่งั้นไม่ออกให้ครบไปเลยนะครับ มีเวทอยู่ 3 ใบนะครับ แล้วก็กับดัก 2 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนละ type หมดเลยนะ อันนี้เวทธรรมดา เวทต่อเนื่อง เวท quick play นะครับ เป็นกับดักธรรมดาแล้วก็กับดักต่อเนื่องนะครับ คือเอาให้ครบทุกแบบ เก็บให้ครบ เก็บให้ครบทุกแบบนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านใบแรกกันก่อนครับClown Crew Biancaviso นะครับ อ่านถูกว่า มันชื่อ Clown Clan นะครับ ไม่ใช่ Clown Crew นะครับ อันนี้ Clown Clan ครับ Clown Clan Biancaviso ครับเวล7 Light Illusion Effect Monster 2005 2005 ครับ Tribute Summon การ์ดใบนี้ด้วยการ Tribute Ritual Fusion Synchro Exceed Pendulum หรือ Link ได้ 1 ตัวนะครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกแรกครับ ยังนับเป็น normal summon นะฮะ Tribute Summon นะครับ เอฟเฟกแรกครับ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบ Tribute Summon นะครับแบบบูชายัญนะครับ Activate หนึ่งในเอฟเฟกต่อไปนี้ครับ แล้วก็ใช้แต่ละเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งนะครับ คือเรียกหลายตัวได้แต่ว่าเอฟเฟกห้ามซ้ำนะฮะมันมีอยู่แค่2เอฟเฟกแหละนะครับ เอฟเฟกแรกครับจั่วการ์ดตามจำนวน monster ที่ถูกใช้บูชายัญเพื่อการบูชายัญการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือถ้าเรียกแบบปกติก็จะใช้2 Tribute นะ2 Tribute ก็จั่ว2ครับ แต่ถ้าเกิดเรียกด้วยเอฟเฟกของการ Tribute Ritual Synchro ซับ blah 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 นะครับก็จะได้จั่วแค่1นะครับ แล้วก็เอฟเฟก2ครับ negate effect ของ face up การ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมครับ ตามจำนวน monster ที่ใช้ในการ Tribute Summon นะครับ ก็คือเหมือนกันก็จากเลือกเอาว่าจะจั่วหรือจะ negate นะครับ มีอยู่ 2 อย่างนะฮะเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ ตามจำนวนมอนที่บูชายัญนะครับ แล้วก็เอฟเฟก2ครับ turn ครั้งในช่วง main phase ฝ่ายตรงข้ามครับ Quick Effect Tribute Summon Monster 1ตัวนะครับ ก็คือเราสามารถอัญเชิญแบบ Tribute Summon Biancaviso อีกตัวลงมาเพื่อ negate ก็ได้นะครับก็เป็น Quick Play negate แบบแฟนซีไปนะฮะ turn เราอาจใช้จั่วแล้วก็ยืนบน field จบ turn turn หน้า Tribute ลงอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้นะฮะนี่เพิ่งใบแรกยังมีอีกเยอะนะครับ ไปต่อมาครับ Clown Clan Flare ครับเวล1 Light Beast Warrior Ritual Effect Monster ครับ500 1000 อัญเชิญแบบพิธีกรรมได้ด้วย Clown การ์ดติดชื่อ Clown Clan นะครับ ใช้เอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดชื่อนี้ได้เธอครั้งครับเอฟเฟกต์แรกครับโชว์การ์ดใบนี้ที่อยู่ในมือครับเอา Clown Clan การ์ดจาก deck ขึ้นมือทิ้งหนึ่งนะครับ เป็น <laughs> Ritual ที่ search ทั้ง archetype นะครับ ก็มีเห็นบ้างหลายหลายใบอยู่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์คลาสสิกของ Ritual แล้วตอนนี้ โชว์โชว์ในมือถ้าไม่มีประโยชน์เรียกลงมาไม่ได้โชว์ไปก่อนนะครับ เอา Clown Clan การ์ดจาก deck ขึ้นมือก็ถือว่าดีครับ ก็คิดว่า 3 off ถ้าผมเล่น pure ผมก็จะใส่ 3 off นะ ใส่ 3 นะครับ เพราะว่ามันโชว์แล้ว search นะฮะ มันอะไรก็ได้นะครับเอฟเฟกต์2ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูก tribute ครับ activate 1ในเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ สับ Ritual Monster บน field และหรือในสุสานกลับเข้า deck นะครับ แล้วก็เปลี่ยน effect monster บน field เป็นคว่ำหน้าตั้งป้องกันนะครับ เลือกได้1ใน2เอฟเฟกต์นะฮะ แต่ว่า ใช้คือถ้าเรียกออกมาอีกตัวก็ใช้ได้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ คือเรียกได้ 2 ครั้งเอฟเฟกต์ห้ามซ้ำนะฮะ สับ Ritual Monster field ในสุสานกลับเข้า deck ก็อันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับฝ่ายตรงข้ามเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น Book of Moon นะครับ ก็ถ้า Quick Play จาก เบียนคาวิโซมันก็จะเป็น Quick Effect เนาะก็จะเป็น1 negate แล้วก็1 Book of Moon นะครับ หรือว่าสับเปลี่ยนได้ตามที่ท่านสะดวกนะฮะ โอเคเหมือนจะมี synergy จากการ tribute summon ใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะเป็น interruption เนาะถ้าเป็น turn เราก็จะอาจจะดีอาจจะได้แบบโบนัสนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ใบ ต่อมาครับ Clown Clan Diablo ครับเวล5 Light Beast Warrior Fusion Effect Monster 200 1,800นะครับ วัตถุดิบเป็น Monster 2 Same Attribute Different Type นะครับ 2 ตัวนะครับ ธาตุเหมือนกันแต่เผ่าต่างกันนะฮะ2ตัวนะครับผมSuper Poly Target ใหม่นะครับ <laughs> สิ่งแรกที่กูเห็นนี่ Super Poly Target ใหม่นะครับดี Mud Dragon มีการูล่าแล้วก็จะมี Clown Clan Diablo นะครับอีกใบหนึ่งนะฮะ ไอ้มัดดอลล่าเป็นยังไงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ Swamp Dragon มันไม่ใช่วัดมันไม่ใช่วัดดอลลาร์ Mud Dragon เออ Mud Dragon เป็น same attribute different type นะครับธาตุเหมือนเผ่าต่างเนาะอันนี้ก็ธาตุเหมือนเผ่าต่างเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับ Mud Dragon เมื่อกี้นะครับ เอฟเฟกต์แรกครับ ถ้าเรา Tribute Summon Monster ถ้าไม่ใช่สิ ถ้า Monster ที่ Tribute Summon ของเรานะครับ โจมตีใส่ Monster ตั้งป้องกัน Inflict Double Piercing นะครับ ก็คือเจาะ diff 2เท่านะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกก็เหมือน Chaos Max นั่นแหละนะครับ โอเค แต่ต้องอยู่บน field เนาะ อันนี้ก็เป็น bonus effect ตอนอยู่บน field นะครับ เอฟเฟกต์2ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก Tribute ครับ Activate 1ในเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ เอา Fusion Monster จาก field สุสานกลับเข้า Extra ก็จะคล้ายกัน อันนี้เป็น Ritual เนาะ อันนี้เป็น Fusion นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือ set Clown Clan Trap จาก deck นะครับ ก็คือเซตกับดักจาก deck อันนี้น่าจะเป็น set up ให้ turn ฝ่ายตรงข้ามใน turn ถัดไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นdisruption ประเภทหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้เป็น Disruption ฝ่ายตรงข้ามใน Book of Moon แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซต Clown Clan Trap จาก deck นะครับ ก็ ดูว่าจะมีอะไรดีๆให้เซตได้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้จะไม่เป็นแบบ คือหมอบ trap จาก deck ก็ดีแหละ เพราะปกติมันจะเป็น search ไง <laughs> เดี๋ยวนี้อุระระอยู่ยากขึ้นทุกวันนะฮะ เพราะว่าแบบ search trap ขึ้น เดี๋ยวนี้ search ไม่กับดักไม่ค่อยมีแล้วตัวปีจะหมอบตรงเลยนะฮะ อุระระก็ขัดไม่ได้นะครับ ก็ยืนนั่งอยู่ในมือเฉยๆนะฮะ ต่อมาครับ Clown Clan Meteor ครับเวล6 Light Beast Warrior Synchro Effect Monster 600 1,300นะฮะ Tuner Non Tuner 1ตัวขึ้นไปนะ Generic Synchro นะครับ แล้วก็เอฟเฟกแรกครับเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือเอฟเฟกเมื่อ monster ของเราที่ อ๋อ ตอนที่เราอัญเชิญแบบบูชายัญ monster นะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือเอฟเฟกได้นะครับ ก็คือ chain ใส่ไปได้นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟก2ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกบูชายัญ activate หนึ่งเอฟเฟกต่อไปนี้ครับ เอา Synchro monster บน field และหรือในสุสานกลับเข้า extra นะครับ ก็จะเหมือน Fusion Ritual เมื่อกี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็น Synchro นะตามสีการ์ดมันนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอฟเฟก2ครับ target Clown Clan การ์ดในสุสานยกเว้น Meteor เอากลับขึ้นมือนะครับ อันนี้เป็นรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลของในหลุมนะฮะ โอเค activate ได้ 1 ใน2เอฟเฟกนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด tribute ไอ Clown Clan Meteor 2ตัวเพื่อเรียก เบียนคาวิโซก็ได้ทั้ง2เอฟเฟกนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ return อีกตัวหนึ่งก็รีไซเคิลนะครับ ทุกทั้ง3ใบเป็นแบบเดียวกันหมดนะฮะ อันนี้ถามว่าก็อาจจะ เอฟเฟกตัวอันสุดท้ายค่อนข้างที่จะ weak เพราะเป็น follow up นะครับ คือกูไม่ค่อยชอบเอฟเฟกแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่ากว่าเราใช้ได้มันต้อง set up ไปส่วนหนึ่งแล้วอะนะฮะ ครับ โอเค ต่อมาครับผม Clown Clan Devil ครับ rank 3 Light Beast Warrior Exceed Effect Monster 0 2000 ครับ วัตถุดิบเป็นเวล3 2 ตัวนะครับ Generic นะฮะ Generic บทแทบจะหมดเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าเรียกยากนะฮะเพราะว่าเรียก PO คือ PO เรียกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะ Clown Clan แม่งเวล7นะครับ คือเรียกอันนี้ได้เดียโบก็ไม่ได้แล้ว2ตัว มันต้องเอาไปยำกับอย่างอื่น หรือไม่ก็ใส่ hand trap เพื่อช่วยอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค เวล3 2ตัวครับ เอฟเฟกแรกครับ monster ที่ tribute summon ของเราเพิ่ม attack 1,000 ครับ ก็คือจาก 2,500 เป็น 3,500 นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะฮะ แล้วก็เอฟเฟก2ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูก tribute นะครับ activate 1ในเอฟเฟกต่อไปนี้ครับ activate ได้ อย่างละใบเอ้ยเหมือนกันอะ <laughs> ถ้ามี 2 ตัวใช้ได้2เอฟเฟกครับ ถ้าตัวเดียวก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เอา Xyz Monster จาก field สุสานกับ extra แล้วก็ set Clown Clan spell จาก deck ครับ โอเค set Clown Clan spell อาจจะดีนะครับ เพราะว่ามันดีกว่ากับดักอยู่แล้วอะเซตกับดักอะอันนี้เซตกับดัก อันนี้ set spell นะครับ เพราะงั้นก็ spell อาจจะดีกว่านะฮะใครจะไปรู้นะครับผม โอเค ต่อมาครับ Clown Clan Rehearsal ครับ เข้าสู่โซนเวทแล้วเนอะเวทปกติครับ ใช้เอฟเฟกต์1 2การ์ดที่นี้ turn ละครั้ง เอฟเฟกต์แรกครับ tribute monster บนมือหรือ field ครับ เอา Clown Clan White Face และหรือ Clown Clan Spell Trap จาก deck ขึ้นมือยกเว้น Clown Clan Rehearsal ครับ tribute monster จากมือหรือ field นะ ก็ tribute monster จากมือหรือ field ขอดูหน่อยซิอันนี้ถูก tribute ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าจะใช้ได้ก็คือ Flare tribute Flare นะครับ เป็นแบบได้เอฟเฟกต์แถมนิดๆหน่อยๆนะฮะครับจากมือหรือ field ก็จาก field ก็ tribute พวกมอน fusion synchro Xyz ได้ถ้าเรียกมาแล้วเนาะเอา Clown Clan White Face หรือ Clown Clan Spell Trap และหรือเนาะไม่ใช่และหรือClown Clan White Face และ Clown Clan Spell Trap นะครับ ทิ้งหนึ่งtribute หนึ่ง search สองนะครับ ยกเว้น Rehearsal เนาะแล้วก็เอฟเฟกสองครับ banish การ์ดนี้จากสุสาน Ritual Summon Clown Clan Ritual Monster จากมือด้วยการ tribute Monster จากมือหรือ field ที่รวมเลเวลเท่ากันหรือมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็น Ritual Spell ไปในตัวนะ แต่ว่าเป็นการ banish จากสุสานแทนนะครับ Clown Clan White Face คือตัวไหนเอ่ย Clown Clan White Face คือตัวไหนอะอะไรคือ Clown Clan White Face อะหรือมันคือมอนหรือมันคือตัวนี้วะอ๋อใช่ ชื่อญี่ปุ่นมันเขียน White Face นะครับ อันไอตรงตัวนี้มันเขียน White Face นะครับ ก็คงตัวนี้แหละนะฮะโอเค ก็ search มอนส้มนะครับ แล้วก็ Clown Clan Spell Trap นะฮะ แล้วก็ Ritual Summon นะครับ ก็อันนี้ก็ดีครับเพราะทิ้งหนึ่ง search สองยังไงก็ใส่สามอยู่ดีนะสำหรับผมนะ ที่คิดไม่ออกนะ การ search พวกนี้สามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ ต่อมาครับ Clown Clan Metini ครับ เวทต่อเนื่องนะครับ ใช้เอฟเฟกต์หนึ่งสองการ์ดที่นี้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกต์แรกในช่วง main phase special Clown Clan จาก X จาก deck หรือ Extra Ignore Summoning Condition นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ activate effect ของ Monster Special จาก deck หรือ Extra ได้จนกระทั่งจบ turn หน้านะครับ ไม่สามารถ activate effect ของ Monster Special จาก deck หรือ Extra ได้จนจบ turn หน้าคือผมเข้าใจว่าพอมันถูก tribute ไปเอฟเฟกไอ้พวกนี้มันน่าจะติดนะเอฟเฟก2เอฟเฟก2ของไอ้สามสี่ตัวนี้น่าจะติดหมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเรียกว่า special Clown Clan มอนเพื่อมาใช้ tribute summon นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้เอฟเฟกแถมแบบตอนที่แบบ continuous อยู่บน field ตอนนี้นะ เพราะว่ามัน หรือว่ามันไอ้พวกนี้มันไม่ activate พวกนี้มันไม่ได้ activate นี่หว่า ไม่สามารถ activate effect ของ monster special ได้ คือไอ้พวก effect มันจะ effect ที่ activate นะมันจะ activate ไม่ได้นะครับ แต่ว่า effect continuous ก็ยังอยู่นะครับ ก็คือจะได้บอทเพิ่ม attack 1,000อันนี้เป็น continuous นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่เนาะ อันนี้ก็เป็น continuous นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องนะฮะอันนี้ไม่มีนะครับ ก็ทั้ง 3 ตัวยังมี effect continuous ที่ติดกับตัว ซึ่งอันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้โดน negate นะฮะแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังจะติดเป็น continuous อยู่บน field ต่อไปนะครับ โอเค แต่ว่าเรื่องพอมันถูก tribute แล้วเอฟเฟกต์พวกนี้จะติดไหมผมคิดว่าติดนะ ผมคืออันนี้ไม่แน่ใจ ruling นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังติดอยู่นะเอฟเฟกต์2ของไอ้พวกนี้นะครับถ้าถูก tribute อ่ะก็ไปติดในหลุมอะไรก็ว่าไปนะฮะ ครับ แล้วก็ในช่วง end phase ครับ สามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบตาม type ของ monster ที่ถูก tribute ใน turn นี้ครับ จากนั้น set spell trap จากมือนะครับ ในช่วง end phase จั่ว type Ritual Fusion Synchro Pendulum Link ครับตามจำนวนเนี่ย tribute ไปเท่าไหร่ก็จั่วไปจั่วตามประเภทนะครับมอนที่ใช้ไปเนาะ แล้วก็ set spell trap จากมือนะครับ set spell trap จากมือ โอเค ถ้าเซตจาก deck ก็จะดีกว่านี้ แต่ว่าเซตจากมือก็เซตจากมือ ครับ แต่ว่าได้จั่วก็นั่นแหละ ได้จั่วก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่ ก็สูงสุดก็ตามลายปกติผมคิดว่า2ใบก็น่าจะเป็นไปได้นะ หรือไม่ก็จั่ว1ก็คุ้มแล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับ Quick Play เนาะ Clown Clan Malabarism ฮะ Quick Play Spell ครับ ใช้เอฟเฟกต์1 2การ์ดชนิด turn ละครั้งครับ เอฟเฟกต์แรกครับ Special Summon Clown Clan 2 ตัวจาก deck หรือ Extra Ignore Summoning Condition ครับ แล้วก็ไม่สามารถ Activate Effect ของ Monster Special จาก deck หรือ Extra ได้จนกระทั่งจบ turn หน้านะครับ หลังจากที่การ์ดใบนี้ Resolve นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะฮะ อันนี้1นะครับ อันนี้2นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเรา special เบียนคาวิโซมาเราจะได้ใช้ป่ะอ๋อ ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ activate ก็จะ quick effect tribute summon ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยัง summon ได้ปกติเนาะในบูชายัญใน turn เราอะไรอย่างนี้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ effect 2ครับ ในช่วง main phase ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานยกเว้นใน turn ที่ส่ง banish การ์ดใบนี้ tribute monster จากมือหรือ field target การ์ดบน field เอากลับขึ้นมือนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น disruption ไม่ใช่ disruption เขาเรียกว่า removal แล้ว เพราะว่านี่มันกลับมา turn เราแล้วนะ อันนี้ในช่วง main phase ของเราอยู่ในสุสานยกเว้นใน turn ที่ส่งก็ติดประมาณ turn 3นะครับ หา banish การ์ดใบนี้ tribute monster target การ์ดบน field กลับขึ้นมือ เป็น removal เพื่อ attack for game อะ I guess นะครับ แต่ว่า special 2ดีครับ ต่อไปครับผมกับดักนะฮะ Clown Clan Soiree ครับ กับดักปกติครับ activate ได้ turn ละใบนะฮะ แล้วก็แต่ว่าสามารถเลือกแต่ละเอฟเฟกต์ สามารถเลือกใช้เอฟเฟกต์ของแต่ละเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งนะฮะ คือทำชีวิตให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือถ้ามี2ใบก็คือกดได้2อันอะนะฮะ ครับ เราไม่สามารถ activate effect ของ monster special จาก deck หรือ extra ได้จนจบ turn หน้าหลังจากที่การ์ดใบนี้ resolve นะครับSpecial Summon Clown Clan 2ตัวจาก deck หรือ extra ignore summoning condition ครับหรือเอา Clown Clan monster จาก deck ขึ้นมือนะครับ โอเค ก็จะคล้ายๆ Quick Play นะฮะ ที่ special 2ตัว แต่ว่านี้มี search ด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ special แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ negate effect แต่อย่างใดนะใช้ได้นะครับ คืออันนี้จะมีเรื่อง activate effect ของ monster special จาก deck หรือ extra ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็คือ special ได้เลยแล้วก็ special ไอเบียนคาวิโซจาก deck แล้วก็ใช้ activate เพื่อ tribute summon ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แล้วเอฟเฟก2ครับ ในช่วง main phase banish การ์ดนี้จากสุสานครับ หลังจาก resolve tribute summon Clown Clan monster ครับ โอเค tribute summon Clown Clan monster face up นะฮะไม่ให้ tribute set นะครับ เน้นย้ำไม่ให้ tribute set นะฮะ แต่ว่านั่นแหละครับ ฮะ quick play tribute summon โอเค อันนี้ไม่บังคับเนาะ อันนี้สองใบใช้ใน turn เดียวกันได้นะครับ ก็คือถ้ามีคาวิโซในมืออยู่แล้ว หรือว่าอยากจะ tribute summon อะไรก็ special สองตัว หลังจากนั้นอาจจะใช้ banish เพื่อ tribute summon ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับClown Clan New Face ครับ Continuous Trap นะฮะ ใช้เอฟเฟก1 2 3 การ์ดที่นี้ turn ละครั้งครับ ในช่วง Standby สับ Clown Clan 3ใบจากสุสานหรือ Banishment กลับเข้า deck จั่ว1นะครับ อันนี้ Recycle นะครับ เอฟเฟก2ครับ ถ้า Tribute Summon Monster สามารถ Target Spell Trap บน field ตามจำนวน Monster ที่ Tribute นะทำลายนะครับ โอเค ก็คือ Tribute ใช้ถ้าใช้ Tribute 2ตัวทำลาย 2 ใบนะครับ แล้วเอฟเฟก3ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานยกเว้นจาก field นะครับ สามารถแปะไปหงายหน้าบน field ได้นะครับฮะ อ๋อ ยกเว้นจาก field เนาะก็ส่งจากลงสุสานจากที่อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ field นะครับ อือฮึ โอเคครับ ก็ ดูแล้วดูทรงแล้วน่าจะเป็น archetype ที่อาจจะก่อความรำคาญในระดับหนึ่งนะครับ และเรื่องการ Tribute Summon ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็ ผมกลัวว่ามันจะเป็น floodgate ออกมานะ เพราะว่ามันจะมีอยู่นะครับ มันจะมีคนหัวใสนะฮะที่ชอบเอาของ Tribute Summon turn ฝ่ายตรงข้ามเอาไปลง monster พิเรนนะครับ อย่างเช่น monster ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Vanity นะฮะ แต่ว่า ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> ทุกท่านก็ใช้ archetype นี้อย่างสันติวิธีนะครับ อย่าเอาไปสร้างปัญหาให้คนอื่นเลยนะฮะก็ ครับ แล้วก็ ดูทรงแล้วน่าจะยังเหลืออีกอย่างน้อยประมาณ 2 ตัวนะครับ ก็คือ น่าจะยังเหลือ Pendulum กับ Link นะฮะที่อาจจะมีการวางขายในบล็อกต่อไป หรือว่าอาจจะมี support ออกมาในภายหลังนะครับ อันนี้ก็คงต้องเดี๋ยวเราก็คงต้องมาดูกันอีกทีนะครับผม ก็จบแล้วครับการ์ดใหม่นะใครมีความเห็นยังไงครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะฮะเรามานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็มานั่งดูคนสมองใสเขาคิด combo กันดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาชม เจอกันใหม่คลิปหน้า stream หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย